สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกท่านนะคะก็วันนี้มาพบกันกับเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ที่กฤษฎากู๊ดค่ะค่ะเช่นเคยนะคะวันนี้
ที่กฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะใช่แล้วสำหรับวันนี้
สำหรับ ใช่พี่
เรามีรถประหยัดน้ำมันค่ะ เริ่มต้นที่สีดำก่อนเลยเนาะ
ค่ะพี่
คันนี้จะเป็นรถ Suzuki Swift ปี 2013 ค่ะ รุ่น GLX นะคะ
ค่ะ ถูกพี่
ราคาอยู่ที่ 279,000 บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โห 279,000 บาท
ใช่แล้ว
ประหยัดไป 50% นะพี่คิดดูว่ามันเยอะขนาดไหน แล้วผ่อนต่อเดือนไม่เท่าไหร่ 5,000 6,000 กว่าบาท
ใช่ ผ่อนประมาณ 5,000 นิดๆน้องอ้อม
5,000 นิดๆ โอ้โห
ใช่ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ไปอีก
สบาย โอ้โห
คุ้มมากใช่
สุดยอดไปเล ย
ลองดูแผนดูรอบๆรถเลยค่ะ มือจับโครเมียม ยางขอบ 16 ค่ะ ใหม่ๆเลยเนาะ ลูกค้าถอยออกไปคันนี้นะคะ
ใช่ค่ะพี่
พร้อมใช้งาน
ใช
ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วค่ะ
่
วิ่งลุยๆไปได้เลยเดี๋ยวเราไปดูด้านในด้านหลังนะคะ
ยังไม่แกะพลาสติก
นี่ ใช่
โอ้โห
ใหม่แค่ไหน
พาเข้ามาชมภายในนะพี่เนาะนี่
ใช่ ได้ค่ะ ดูคอนโซลหน้าเบาะ
เบาะเขาแพรมาแล้ว
เอาเบาะก่อนเลย เบาะนี่คือแบบ
เบาะหนังดำ
ใช่
ดูเลยเนี่ย
สภาพไม่มีรอยแตกนะคะน้องอ้อม
ใช่พี่ คือยังเหมือนของใหม่เลยพี่
ใช่ค่ะ ใหม่มาก
นี่ เนี่ยดูคอนโซลยังสะอาดสะอ้านนะคะพี่
คอนโซลหน้า ไม่มีริ้วรอย ต้องบอกว่าไม่มี่ริ้วรอยเลยจริงๆค่ะ
ใช เครื่องเล่น CD MP3 ตรงนี้ถือว่าค่อนข้างครบนะพี่นะ
ใช่ แอร์ดิจิตอลค่ะใช
แอร์ดิจิตอลคือแบบมีตัวนี้มาละ
่ ที่เสียบ USB
USB เห็นไหมคะที่เสียบ USB เนาะแล้วก็พวงมาลัยเป็น
ใช่
multifunction เนาะ
ถูกต้อง
นี่พวงมาลัย multifunction นะคะ
ควบคุมเสียงเปลี่ยนเพลงปิดเสียงทุกอย่างอยู่ที่พวงมาลัยหมดพร้อมใช้งานจริงๆกันแสงเนาะ
ใช่ นี่ ใช่พี่ยังไม่ได้แกะ
ยังไม่ได้แกะเลยจริงๆ
อุ้ยคือ
คือใหม่แบบไหนยังไม่รู้จะไม่มีคำบรรยายเนาะมันใหม่จริงๆ
ใช่พี่
มาดูด้านหลังต่อเลยค่ะ
ด้านหลังค่ะ
ด้านหลังกว้างขนาดไหน ตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังเหมือนกันสีดำเป็นสีเดียวกับรถเลยค่ะ สภาพนี้คือใหม่จริงๆ ไม่มีริ้วรอยเนาะแล้วก็กว้างขนาดไหนก็กว้างเลย สำหรับฟ้านั่งนี่กว้างมากนะ
อันนี้เดี๋ยวพาดูตัวห้องเครื่องนิดนึงเนาะพี่เนาะ
สภาพนี่ต้องบอกเลยว่าไม่มีการรอยอาร์คหรือรอยอะไรทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะรถของเราเต็นท์ของเต็นท์เราไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนเราการันตีด้วยกฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะเราอยู่ในสมาคมเต็นท์รถ
ใช่แล้วค่ะ ชามือสองแห่งประเทศไทย
ใช่ถูกต้อง
ต่อไปนะคะเป็น
ต่อไปมาเป็น
Suzuki Swift เหมือนเดิมเนาะตัวนี้
ค่ะน้องอ้อม ตัวนี้จะเป็นปี
จะเป็นปี 12 ใช่ไหมพี่ 12 เนาะตัวนี้เป็นตัว
ใช่แล้วใช่ค่ะ
GL นะคะราคาก็
ใช่ค่ะ
259,000 บาทนะคะ
เท่านั้นเอง
โอ้โห
ถูกจริงๆสำหรับลูกค้าที่มองหารถ2ระบบนะคะ
ใช่
แนะนำเป็นคันนี้เลย
คันนี้จากใจว่าประหยัดสุดๆ อ่ะ มา
เราไปดูรถกันค่ะ
ออปชั่นมีอะไรบ้างตัวนี้แล้วเครื่องอันนี้
คันนี้แนะนำ
บอกได้คำเดียวว่า ไม่ใช่1.2 พี่ แต่ตัวนี้มัน
ใช่ไหม
1.5 ตัวนี้เป็นเครื่อง 1,500 ใช่
อ๋อตัวนี้มันเป็น 1.5 ค่ะใช่
แรงขับเคลื่อน ก็
ต้องดีกว่าอยู่แล้วเนาะใช่ใช่
ต้องดีกว่าหน่อยนึงดีกว่าหน่อยนึงมาดูพาดู
ตัวล้อจะเป็นขอบ 16 เหมือนกันค่ะเดี๋ยวเราเปิดดูด้านในกันนะคะ
ไปเหมือนกัน
ว่าแก๊สมันเป็นแก๊สยังไงเนาะ
ไป เปิดเลยค่ะพี่เปิดให้คุณลูกค้าเห็นหน่อย
โอเค
อันนี้เป็นที่วางของด้านหลังนะคะ
ใช่ มีหลาย step มากค่ะลูกค้า
มีหลาย step
ตัวแก๊สจะเป็นแก๊สโดนัทนะคะ
เข้ามาดูด้านในกันเลยดีกว่านะคะโอ้โห
จะไปดูด้านในเบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะตัวนี้
อะไรเงี้ย ดูก่อนได้นะคะ คอนโซลกระจังหน้าคือเอ้ยคอ่นโซลหน้าคือแบบว่า
ใช คอนโซลหน้า
ยังสะอาดสะอ้านดูเครื่องเล่น MCD MP3
ใช่ไม่มีริ้วรอยเหมือนกัน
เหมือนกัน
ก็จะแตกต่างกันตรงนี้นิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะพี่
ใช่ค่ะแต่ว่าตัวแอร์จะเป็นดิจิตอลเหมือนกันพวงมาลัยจะเป็น multifunction เหมือนกันค่ะ
มัลติ เหมือนกันปกติ
ควบคุมเสียงทุกอย่างอยู่ที่พวงมาลัยหมดเลยเนาะ
ใช่
โอเค
กระจกไฟ
ใช่ค่ะ
ฟ้าอะไรอย่างเงี้ย นี่กระจกไฟฟ้าปรับเล่นได้นะคะไป
ต้องบอกเลยว่า option ก็ครบเหมือนกันค่ะสำหรับลูกค้าที่มองหารถราคาอยากผ่อนอยู่ที่แค่ประมาณ
ค่ะ
5,000 เนาะเป็นคันนี้เลย
ค่ะพี่
Suzuki Swift เรามาดูด้านหน้ากันอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวดูห้องเครื่องนิดนึงเนาะไป
สภาพห้องเครื่องนี้ต้องถือว่าเดิมๆเลยจริงๆรถของเราก็อย่างที่บอกค่ะ confirm การ รถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแน่นอนค่ะวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ